สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำที่เสริมปิดผมบางสำหรับคุณผู้ชายนะครับ นี่เลยตัวนี้นะครับ ทอซิลส์และโมโนนะครับ อย่างละครึ่งนะครับผม คุณสมบัติในการใช้งานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดให้ชมก่อนละกันน้องจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่ามันต่างกันยังไง มันเหมือนกันยังไงนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ผ่านการ fitting แล้วก็ตัดแต่งมาเรียบร้อยนะครับ ให้พอดีสำหรับทรงผมแล้วก็พื้นฐานผมเดิมของตัวแบบอยู่แล้วนะครับผม โอเค ด้านหน้ายึดด้วยเทปกาวเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็ใช้กิฟต์เหมือนเดิมนะครับผม โอเค เริ่มกันเลยครับ อันนี้เราลอกแผ่นเทปกาวแล้วเนาะ เราก็จะมาค่อยๆติดเทปกาวได้ เพราะว่าเรา กะระยะอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ติด ถ้ามัน complete มันก็จะมีเสียงดังแป๊ะ น่ารักน่ารักในคลิปน่าจะได้ยินนะครับ เหมือนคลิปตัวก่อนเลยที่มาแนะนำนะครับผม นี่ เรียบร้อยครับ เราก็มาโอเค ย้ำด้านหน้าอีกนิดนึงตรงนี้นะครับ เทปกาว ถ้าเป็นคนที่ผิวมันง่ายนะครับเหงื่อออกง่ายแนะนำให้ใช้โทนเนอร์เช็ดก่อนนะครับ โทนเนอร์จะช่วยล้างความมันทำให้ประสิทธิภาพของเทปกาวนั้น ดีมากยิ่งขึ้นเผื่อลูกค้าบางท่านเนี่ยจะแบบ โอเคเซ็ตเสยเปิดหน้านะครับ แต่การเซ็ตเปิดหน้าผากเนี่ยเราก็ต้องซอยให้สั้นนิดนึงนะครับ แต่เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าซอยสั้นมากนะครับ ในการตัดแต่งครั้งแรกเพราะว่ามันจะไม่ยาวแล้วเนาะ นี่ หล่อเลย แค่นี้เองครับ เนรมิตแบบผมหล่อ ไม่ใช่ผมหล่อสิ เนรมิตความหล่อนะครับ ด้วยที่เสริมปิดผมบางจาก VERYWIGS นะครับผม เดี๋ยวให้ตัวในแบบก้มนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะแหวกไปตรงไหนในบริเวณเต็มพื้นที่นี้ก็จะพบหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม เต็มเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการทอเต็มแบบโมโนครึ่งหนึ่งแล้วก็ซิลครึ่งหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะให้ตัวแบบหันให้ชม 360 องศาเลยนะครับ ว่ามัน เนียบมาก มัน perfect มาก ด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับผม นี่ดูดีนะครับ การตัดแต่งทรงสำคัญมากนะครับ ต้องแต่งทรงให้ balance กับผมจริงของเรานะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะดูไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ โอเค ด้านหน้าได้เลยครับ เห็นไหมครับ จากคนที่มีปัญหาศีรษะบางนะครับผมล้านผม ศีรษะล้านผมร่วงนะครับผมบางเป็นหย่อมๆไม่ว่าจะด้วยการทำเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะได้ตัวช่วยดีๆจาก VERYWIGS นะครับผม ดึงให้ดูอีกครั้งครับผมความแน่นของเทปกาวนี่ มันเหนียวมากเพราะฉะนั้น ตอบลูกค้าตรงนี้ได้เลยนะครับลูกค้าผู้ชายบางท่านถามว่าใส่แล้วโดนนั่งมอเตอร์ไซค์จะหลุดไหมไม่หลุดแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราทิ้งตัวแบบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูสินค้านะครับก่อนตัวที่เราจะตัดแต่งนะครับว่าเขามีหน้าตาแบบไหนนะครับ นี่เลยครับเขามีหน้าตาแบบนี้ครับ ทอเต็มแต่ว่าแบ่งเส้นครึ่งตรงกลางมาเพราะอะไรครับฝั่งหนึ่งทอแบบ silk อีกฝั่งหนึ่งทอแบบ mono มองอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าต่างยังไงเดี๋ยวพลิกด้านในให้ดูครับนี่ ฝั่งนี้ทอแบบ silk ครับเต็มศีรษะครึ่งหนึ่งนะครับก็จะมีความเหมือนหนังศีรษะจริงมาก นะครับ อีกฝั่งหนึ่งทอแบบ mono นะครับก็จะทอแบบโปร่ง เมื่อเราวางแนบลงไปบนหนังศีรษะเราเป็นสีผิวเนื้อเราเห็นไหมครับ มันก็ให้ความ natural เหมือนกัน เพราะฉะนั้นงานตัวนี้ถือว่าดีมากท็อปมากครับแล้วไม่ว่าคุณจะแสกซ้าย แสกขวา มัดเสยขึ้นนะครับก็จะมีหนังศีรษะเสมือนจริงเนี่ย ทออยู่เต็มแผ่นนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นตัวอย่างก็คือเป็นงานตัวก่อนที่เราจะเป็นการตัดแต่งให้เข้ากับรับกับศีรษะของนายแบบนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ